ยินดีมากครับ
ท่านประธานที่เคารพคะดิฉันนางสาวธนภร โสมทองแดง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย พระนครศรีอยุธยา มีเรื่องหารือท่านประธาน ผ่านไปยังรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม ท่านประธานที่เคารพคะดิฉันได้รับร้องเรียนจากพี่น้องหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่และหมู่เจ็ดตำบลโพธิ์สหารอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พี่น้องได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างทางหลวงพิเศษ มอเตอร์เวย์โคราชบางปะอิน เรื่องดังกล่าวนี้ดิฉันได้เคยหารือท่านประธานไปแล้วเมื่อปลายปี หกสาม ที่ผ่านมานะคะ พี่น้องได้รับผลกระทบจากดินถล่มสไลด์ลงกีดขวางทางสัญจรไปมา บริเวณทางคู่ขนานนะคะ พี่น้องได้ร้องเรียนไปหลายหน่วยงานนะคะ รวมทั้งบริษัทที่รับเหมาโครงการดังกล่าวนี้ด้วย ปรากฏว่า ได้รับคำตอบมาว่าเดี๋ยวรอทางด่วนสร้างเสร็จ แล้วจะมาปรับผิวถนนให้ ท่านประธานที่เคารพคะ ชาติไหนคะทางด่วนตรงนี้จะเสร็จ ปัจจุบันนี้นะคะ ท่านสังเกตจากจากภาพถ่ายนะคะ สองข้างทางเนี่ยมีรกร้างหญ้าขึ้นหนาแน่น แม้กระทั่งผักชีของท่านนายกยังไม่สามารถไปปลูกได้เลยนะคะ บริเวณผิวทางด่วนเนี่ยมีรอยแตกแยะต้นไม้ขึ้นเป็นหย่อมๆนะคะ ท่านประธานที่เคารพคะ ดิฉันเนี่ยเป็นคนอุทัยโดยกำเนิดนะคะ เกิดและโตที่นั่น ดิฉันทนเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไม่ได้นะคะ จึงขอกราบเรียนขอความเมตตาจากท่านประธานนะคะ ทางหลวงพิเศษเส้นนี้ระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร ใช้งบประมาณจากภาษีของพี่น้องประชาชน แปดหมื่น กว่าล้านบาทนะคะ แล้วชาวบ้านเดือดร้อนแค่นี้ช่วยเหลือกันไม่ได้เลยนะคะ ดิฉันจึงฝากท่านประธานนะคะ ไปยังกระทรวงคมนาคมให้เร่งรัดดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนดังกล่าวนะคะ รวมทั้งเนี่ยดิฉันหวังว่าสภาทรงเกียรติแห่งนี้จะแก้ปัญหาของพี่น้อง ตรงนี้ได้ ดิฉันคงไม่ต้องมาทวงถามในสภาแห่งนี้อีก สุดท้ายนะคะ ขอฝากประเด็นความเดือดร้อนของพี่น้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัญหาเรื่องเอ่อเงินเยียวยานะคะ ปัจจุบันนี้เรายังไม่ได้รับเงินเยียวยาจากภาครัฐเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ก็